11 นาฬิกา 40 นาทีครับ วันพุธที่ 21 กันยายน 2565 รถสินค้าไม่ทราบรุ่นเลขนะฮะ จอดรอทำการอยู่เป็น GEA กำลังเร่งมาเลย อัดมา เร่งมา ฮึบ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อึบ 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 GEA 4523 ครับ GEA โอ้ ทำขบวนตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ เข้าย่านพหลนะครับ เดี๋ยวก็ลากกลับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็พ้นโค้งบางซื่อไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ นำพาพวกเรามาชมเพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ